บุกฮอดบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป้าอูชาแนล
พักกำลังพักกินข้าวเที่ยงค่ะ
เอากินข้าวพรได้เหรอจ๊ะ
กินเสร็จแล้ว กินข้าวเที่ยงตอน บ่าย 3
เพราะมีเรื่องต้องคุยกันนะป้าอู
มันเสียงดัง ข้างในก็ได้
โอเค
บี อนุญาตนะจ๊ะ
เอา
แตกเบิร์ดได้บ้าง
รบกวนร้านวะนี่
มาจ้า
เอาร้านนี้เลย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะผู้ไหวสวยค่ะ
เดี๋ยวน้ำมาให้ป้าหญิงก่อน
จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ Ying แสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้ค่ะสิไปตามหาคู่นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้สิไปบุกถึงบ้านเลยค่ะ บุกถึงบ้านน้องอุเลยนะคะมื้อนี้ว่าเพิ่นสิยอมมาเป็นคู่ให้เฮาบ่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้อง Ying ขาดคู่นะคะ อยากได้เพิ่นกลับคืนมาแฮงๆค่ะมื้อนี้สิไปง้อเพิ่นลองเบิ่งนะคะ ว่าสิจั่งใดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ป้าอุเพิ่นติดภารกิจนะคะหนึ่งเพิ่นต้องดูแลลูกเพิ่นนำนะคะแล้วก็สองเพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราสิไปเบิ่งค่ะว่าธุรกิจเพิ่นมันยุ่งยากส่ำใดนะคะ เป็นหยังเพิ่นคือมาซอยเฮาบ่ได้หรือว่าสิยอมเป็นคู่ให้เฮาบ่นะคะมื้อนี้ไปง้อเพิ่นค่ะเด้พี่น้องไปง้อเพิ่นค่ะ ให้เพิ่นมาซอยเป็นคู่ให้แหน่ว่าซั่นนะคะจั่งใดเพิ่นสิยอมบ่นะคะต้องรอลุ้นกันนะคะไปลุ้นซอยน้อง Ying แหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปค่ะมื้อนี้บุกถึงบ้านฮอดบ้านเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป้าอูชาแนล
พักกำลังพักกินข้าวเที่ยงค่ะ
เอากินข้าวพรได้เหรอจ๊ะ
กินเสร็จแล้ว กินข้าวเที่ยงตอน บ่าย 3
เพราะมีเรื่องต้องคุยกันนะป้าอู
มันเสียงดัง ข้างในก็ได้
โอเค
บี อนุญาตนะจ๊ะ
เอา
แตกเบิร์ดได้บ้าง
รบกวนร้านวะนี่
มาจ้า
เอาร้านนี้เลย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะผู้ไหวสวยค่ะ
เดี๋ยวน้ำมาให้ป้าหญิงก่อน
จ้า บุกบ้านป้าอูนะคะ มาหยานมองร้านหน่อย สวัสดีค่ะ หนูอังเปากับหนูแอม นี่แหละค่ะ ลูกชายกับลูกสาวป้าอู ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาบุกฮอดบ้านค่ะ มานำหาคู่ค่ะ มาง้อเพิ่นว่าจั่งใดคะ
เอ้ย
จั่งใดคะ
สิมาจังไหนเนาะค่ะเพิ่นมาอันนี้ปานนี้
ก็จังสักเทื่อสองเทื่อนะคะนี่นะคะ
เอ้
เอาเนี่ยค่ะ
ยน้องเจนล่ะคะ
บ่อยู่ค่ะเพิ่นบ่อยู่เด้
ไปใส่
จากแต่ว่า FC เพิ่นเรียกร้องป้าอูเด้
โอ้ยปากอูกับแห้ง
บ่อันรอบนี้วาเลตี้ไปสอบถามแพรวพราวมาแล้วแพรวพราวว่า
เต้นเป็น อ๋อ อ๋อ
อันบอสแพรวว่าให้วาเลตี้บ่หยังหลายแล้วก็เต้ยค่ะแล้วก็ฟ้อนเต้ยซื่อๆเพิ่นว่า
โอ้ เจ้าเจ้า
ส่ำนี้หนึ่งมันบ่ยาก
ป้าอูฟอนบ่เป็น
เพิ่นเซาให้เดาแล้วค่ะบ่มีดอกเออเพิ่นบอกว่าให้ฟ้อนวาไรตี้ซื่อๆแล้วก็อัน้นี้ซื่อๆ
อืม โอ ยขอพอกับลูกเพิ่นได้บ่น้อค่ะ
ต้องได้ล่ะค่ะป้าอูเอาจักยกสองยกเอาจักรอบสองรอบก็พอแล้ว
เอ้ย บีบนวดๆยังไงพรุ่งนี้จะไป นำแอตตาอยู่ค่ะมื้ออื่นเนี่ย
บ่เป็นหยังเพราะสเต็ปบ่ต้องซ้อม บอสบอกว่าบ่ต้องซ้อมสเต็ปค่ะ
ไอ้เขาเจ้าแฮงว่าหยังก่อนแอตตามันแรง
แอตตาโอ้ย
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เข็มสอง
ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วก็มันจะอยู่หายวันสองวันพรุ่งนี้วันที่อะไร
พรุ่งนี้วันที่3ค่ะ
สามว่าวันที่สี่ก็เศร้าพอดีละมื้อเดียว <laughs> มื้อเดียวว่าต้องพักรอบที่แล้วกับซิโนแวคได้ล่ะ
เฮ้ ยไม่ให้เวลาเราพักเลยค่ะ เอ่อ รอบที่แล้วซีโนแวค1 วันวันต่อไป1 วันแล้วก็ไปซ้อมแล้วก็ไปเต้น
แม่นค่ะรอบนี้เพิ่นแฮงจ่อยกว่าฝ่ายหญิงอีกฝ่ายหญิงแฮงอ้วนกว่าอยู่พุ่น
โกโก้นาริตะด้วยค่ะ
เบิ่งเด้อเออว่าเออเมื่อกี้ว่าสิไปซื้อเอาน้ำลืมเดี๋ยวจังไปใหม่
เออ ป้าอูก็เอามาขายอยู่ร้านน้ำอยู่ค่ะโกโก้นาริตะ
อืมป้าอูบ่กินกาแฟแม่นบ่
ไม่ค่ะขายพร้อมกินพร้อมโกโก้นาริตะ
อ๋อ เดี๋ยวสิซื้อดีท็อกซ์นำเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ป้าหญิงกันเข้าห้องน้ำบ่ค่อยดีปานใดจะกลับมากินอีก
ดีดีดีท็อกนี่
อืม
อันป้าอูบ่ค่อยโอเคปานใด
เฮ็ดหยัง
มันอยาก
มันลดเร็วโพดบ่
มันอยากกลืนยากๆ เป็นคนกินนั่นกินนี่ยากๆนะค่ะ
อ๋อป้าหญิงกินเคยกินอยู่แล้วไงมันก็น่าจะได้อยู่แล้วก็
เอ่อ ไม่แต่โกโก้มันก็ดีอยู่นะ
โกโก้ จะเอาโกโก้แล้วก็เอาดีท็อกซ์ไปกินเพราะว่าบ่กินกาแฟค่ะ
โกโก้โกโก้เธอกับ burn ดีอยู่อ่าโอเค
กินตอนเช้า
โอ้ยมาจากไหนเนาะค่ะเพิ่น
เอาโลดจ้าเห็นใจ FC แน่เพิ่นก็อยากเบิ่งเพิ่นก็บอกว่าป้าอูป้าอูเนาะเพิ่นว่า
ค่ะ
มันสิสวยสมกันเนาะซั่นเขาเจ้าว่า
บ่ทาไปอยู่กับผีเนี่ยค่ะ ป้าอูกับฟอนบ่เป็นซ้ำเพิ่นได้บานเนี่ย
บ่เป็นหยังค่ะ FC เพิ่นเบิ่งได้เบิด
เบ้ย
อันนี้ซ้อมเดาโอ๊ยบ่แม่นสิซ้อมฟ้อนให้จ้ารอบนี้บ่เพิ่นบ่แกล้งแล้วค่ะรอบนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าหนึ่งบ่ต้องซ้อมสเต็ปคือแบบวาไรตีโลด
อืม
วาไรตีน่ารักน่ารักแล้วก็แบบว่าเต้ยซื่อๆส่ำนี้
เอาน้องเจนแอดมินน่ะ
ป้าอูต้องนี่หลายๆน้องเจนบ่อยู่น้องเจนบ่มีค่ะน้องเจนบ่อันนี้ค่ะอีหลีอีหลี
พูด อันปายิงตัวละค่ะเนี่ย
บ่ตัวไปสืบฮอดบ้านค่ะไปบ้านแพรวพราวก่อนแล้วก็จั่งมาหาป้าอูค่ะ
อ๋อ
จุดประสงค์ก็มาหาป้าอูนี่ล่ะอันเพิ่นโอเคแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อีหลีอันนี้ถามมาแล้วถามบอสแพรวบอสแพรวว่าบ่ต้องซ้อมสเต็ปเลยบ่ต้องเต้นอัน
อืม เออ
วาไรตี้ แล้วก็ขึ้นอัน เต้ยซื่อๆฟ้อนสวยๆจ้ะ
อ๋อ
เต้ยก็ครึ่งชั่วโมงอยู่
โอ้ยป้าอูคืนยากด้วยค่ะ
บ่ยากค่ะมีชุดสวยๆใส่ค่ะมื้อนี้
ตลอบก่อนเนาะค่ะแต่งตัวแล้วแล้วลูกชายแนมแม่แบบเออ
บ่เป็นหยังดอกรอบนี้ได้ใส่ชุดสวย
อ่ะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า ไม่ต้องแม่ไม่ต้องไปเต้นแล้วนะคะ <laughs> ไม่ให้ไปอีกแล้วนะ <laughs> ลูกชายแบบเฮ็ดหน้าแบบงอนๆแบบบ่พอใจเลยนะคะ
เออ ประเด็นคือลูก
ลูก
เพิ่นบ่อยากให้แบบว่าแม่คุณแม่ไปเต้นจั่งซี้เนาะ จ้า
แพงแพงแม่ค่ะคนนั้น
แม่เพิ่นก็สวยเนาะเพิ่นก็ต้องแพงแหละเนาะแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยไม่สวยเท่าป้าหญิงหรอกค่ะ
บ่เด้อก็สินวด
โอ้ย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 เดี๋ยวใจอ่อน
สุดตรงสุดเตยนำกันเนี่ยเปียงอันนี้มันจังรุ่นเดียวกันเนาะค่ะนึกคิดฮอดป้าอูก็มาหาเพิ่นพร้อมนะคะมาเล่นนำเพิ่นนำนะคะ
เออ ค่ะ
มาทักเพิ่นใจอ่อนเนาะ
วันนี้
จริงก็ทักเพิ่นมาแต่เมื่อวานนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็บอกว่าติดในเรื่องของลูก
ค่ะ
ว่าอั่นบ่ทันได้อยากให้คุณแม่ปานใดแล้วก็เพิ่นก็ต้องดูแลลูกแล้วก็
ค่ะ
ธุรกิจเพิ่นนำนั่นนะคะเพิ่นก็บ่ได้ว่างคือป้าหญิงเนาะ
ค่ะ
<laughs> ป้าหญิงก็ว่างคันบ่ได้ไปเต้นก็บ่มีแนวเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาหาเพิ่นมาทักเพิ่นว่าเออก็ได้จั่งซี้นะ <laughs>
เดี๋ยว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 รอดู
แบบ
ผลข้างเคียงของแอตตาก่อน
จ้าอ๋อคือว่าจั่งซั้นบ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นเช้าก็เซาล่ะค่ะเพราะว่าเขาฉีดน้ำเกลืออยู่
เออ เขาสงสัยเขาจะฉีดยาบำรุงให้เรา
เออฉีดยาบำรุงให้บ่เป็นหยังหลายดอกค่ะเออก็รอลุ้นนะคะว่าป้าอูเนี่ยเพิ่นสิดีขึ้นบ่นะคะแต่ก็รอชมกันนะคะ
รอรอลุ้นนะคะว่าป้าหญิงจะมีคู่ไหม
ขาดคู่โอ้ยฉันขนลุกเลยฉันเหงา <laughs> จั่งใดก็อั่น ป้าอูเนี่ยค่ะเพิ่นก็ต้องใจอ่อนล่ะค่ะพี่น้องค่ะรอชมคันไผสิแบบว่าเป็นกำลังใจให้ป้าอูอั่นตาลุกบ้าวแหน่มีอั่นมาลงมาลัยให้เพิ่นก่อนเพิ่นก็อาจจะขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยพี่หญิงอย่าบอกเลยใจอ่อนแห้งปฏิเสธคนโบเป็นเนี่ยค่ะ
มาโลดค่ะป้าอูมันม่วนอยู่เด้รอบที่แล้วก็ม่วนอยู่เด้อ
เออมันกระมวลมวลอยู่ค่ะ
เพราะว่าอั่นแค่ว่าฟ้อนเต้ยนี่คือถูกทางเราแรงค่ะ
โอ้แต่ว่ารอบก่อนเนี่ยบ่ไหวปานใดค่ะ
อืม มันบ่แม่นแนวเนาะ
ปะอูใส่ face shield เข้าไปแล้วมันวิงอะนะค่ะ
อืมแม่นอยู่ค่ะ
รู้สึกบ่โอเคตั้งแต่สวม face shield เข้าไปแล้ว <laughs> มันก็เลยเป็นแบบนี้
รอบนั้นเออ ก็ประมาณ
มันวิงโหลดนะ
แม่นแต่จะประมาณ70-30แหล้วค่ะรอเบิ่งพี่แอดว่าเพิ่นสิจั่งใดนะคะพี่แอดตาเพิ่นสิหนักบ่เพราะว่าอั่นรอบนี้มันก็เข้าทางเราอยู่เพราะว่าทางเรามันก็ถนัดฟ้อนนะคะบ่ถนัดเดาปานใด <laughs> รอบที่แล้วป้าอูตกใจเลยได้เดาแหมแม่นบ่
อืม
เออ
บ่ค่ะ มันรอบก่อนเนาะมันก็ซ้อมโอ้เปิดแอร์ด้วยค่ะแต่ว่าเหงื่อแตกกดดัน
เออ บ่ได้แล้วค่ะป้าอูต้อ้ง
ปาหญิงกดดันเหงื่อแตกเลย
โอ๊ยทิชชู่อยู่ไสน้อดูแลก่อน
เออ <laughs> รอบก่อนเนี่ยเขามีเวลาซ้อมแค่มือเดียวเนาะมัน
ชู่อยู่ไสน้อ แม่นจ้ะ
อันบอกให้คือว่าล่ะค่ะบอกให้ซ้อมเพลงหนึ่งให้มาเต้นเพลงแบบเออ เพิ่นบอกว่าเอาแบบเนิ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 บ
แม่น รอบนี้วาไรตี้ค่ะ เข้ากันอยู่เพราะว่าท่ามันก็จะน่ารักน่ารักค่ะบ่มีสตอกสเต็ปหยังดอกว่าซั่นบอสว่าถามเพิ่นมาแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องดูแลเพิ่นนะคะ
โอ้ยตายแล้วค่ะวันนี้ปฏิเสธเพิ่นใดบ่น้อ
แน่นอนค่ะบ่ได้จ้ะเพราะว่าบอสสั่งมาว่าต้องเป็นป้าอูว่าซั่นค่ะบอสเพราะว่าอั่นแวะเขาไปหาบอสอยู่บางหันค่ะก่อนจะมาหาอั่นป้าอูนะคะก็ถามเพิ่นแล้วค่ะว่า
อ๋อ ค่ะ
เป็นจั่งใดรอบนี้มันท่าเต้นจั่งใดจั่งใดเพิ่นว่าสเต็ปบ่ต้องซ้อมว่าซั่นเพิ่นว่าขึ้นเต้ยโลดจ้าว่าซั่นแล้วก็วาไรตีส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่าสองยก
อ๋อ ค่ะ ป้าอูอุตส่าห์บ่เขาเมื่อบ้านแล้วเด้ค่ะนี่
มาฮอดบ้านเลยค่ะพี่น้องค่ะบุกบ้านเลย
นำมาฮอดเลยบ้านเลย
บ่ได้ค่ะ ของดีมันก็ต้องง้อนิดนึงนะคะ <laughs> ต้องง้อเพิ่นค่ะ เพราะว่า FC หลายคนเพิ่นก็ทักมาอยู่ในเพจเนาะป้า Ying ไลฟ์สดเพิ่นก็ทักมาอยู่ว่าขอป้าอูโลดไปง้อฮอดบ้านโลดว่าซั่นขนาดบอกแล้วเด้ว่าป้าอูเพิ่นบ่สะดวกดอกค่ะว่าซั่นเขาเจ้าก็เลยว่าบ่เขาไปคุยนำเพิ่นอีกเทื่อนึง FC <laughs> ก็ได้
เออ เออ
ค่ะ โอเคค่ะ เป็นตาได้สมหวังอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งวันที่รอบที่20
อัน ไปขอผู้อยู่หน้าบ้านก่อนเด้อค่ะ
ได้ดูดอกเพิ่นใจดีอยู่ค่ะ ถ้าเบิ่งค่ะถ้าเบิ่งป้าอูรอบ20เด้อค่ะ ตามนั้นนะคะตามนั้นนะคะโอเค
นวดนวดโอ้ ยเนาะค่ะ
จากคลิปนี้ถ้าเบิ่งป้าอูค่ะถ้าเบิ่งเด้อจั่งใดเพิ่นก็ไปละค่ะเพิ่นคนนิสัยดีเพิ่นบ่ยอมคัดป้า Ying เพราะว่ารอบแรก
โอ้ยไปช่วยแล้วรอบแรก
ป้า Ying ก็ขอแล้ว เอามันเคยก็เอาอีกจักหน่อยแหน่จักเทื่อแหน่เนาะพี่น้องเนาะค่ะซอยก็ซอยมันสุดตัวเนาะแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหนูดาวกลับมาก็สิ ก็แล้วแต่ป้าอูเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเป็นไหนค่ะ
<laughs> โอ้ยพูดเล่นบอกเล่นเด้อ
อัน ขึ้นรามอาหารเพิ่นมีครูเนาะค่ะเพิ่นเอ้ยเพิ่นบ่ได้เหงาเฮาเด้
สนเด้อจ้าว่าสนใจเด้อมีสัมผัสก็เอิ้นเอาเด้อจ้าว่าย่างไปหาเด้อะไรจั่งซี้เนาะรอบที่แล้ว
เออ ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแต่สมหวังอยู่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะถ้าลุ้นเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ